สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of the Star ฟิตเนี่ย ก็สวัสดีวันที่2เดือน12ก็เวลา 12:09 นะเรื่องอามยำดีแหละมาทำคลิปนะ ก็วันนี้กะจะมารีวิวแบบว่าการกดสกิลรัวสกิลของ แคมมี่ไวนะแคมมี่ไว ก็ผมจะมาตีแบบสั้นๆนะคลิปสั้นๆไม่ยาวไม่นานมากนะสำหรับคลิปนี้ ก็มาตีกิวดีกว่า อันนี้มันมาเก็บกิวใหม่ผมยังไม่ได้เล่นเลยก็ไม่ได้เล่นดิใช่ไม่ใช่ไม่เล่นไม่ได้โชว์แบบว่าไม่เล่นมาแบบตัดคลิปอ่ะ ก็กิจกรรมรีวิวนะกิจกรรมตีริว มารีวิวแบบตีริว ลิ้นปันจะ อะไร29%มาดูที่ผมจะจัดได้ไหมนี่ได้ตีไป700กว่า700กว่าแม็ก ก็ผม เท่าๆกันนะกับ เซกินะไอ้ร่าง90หรือ90อ่ะของผมมัน เยอะกว่านะเยอะกว่ามา700ป่ะเยอะกว่ามา200ดูไม่ชัด2,000 2,000 <coughs> เนี่ยเยอะกว่ามา2,000อันนี้มัน5,000นะตันอยู่5,000ของผมมันมา2จะมา7,000นะ หน้าดันได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่านี่ยังแค่80นะ ก็มาตีนี่ดูเฮ้ยนี่ผมยังไม่ครบเลยอ่ะผมไปหลอดแดงหลอดเขียวหลอดขาวอ่ะขอแป๊บนะขอแป๊บเดียวเวลาแป๊บเดียว โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมไปอัพไอ้หลอดเขียวหลอดแดงป้องกันโจมตี FP มาเรียบร้อยแล้ว ไปลุย ผมจะมาสอนวิธีการรีสกิลของนางนะอย่าเผื่อลืม ตาแดงมาเจ้า <coughs> เนี่ยก็ใกล้ก่อนบีไม่โดนหนึ่ง มา ล็อกออน เตะเต็ม มาแล้วมาแล้ว เขาเรียกกดปลุกพลังก่อนนะก็กดแมวนะมันจะรีตัวหนึ่งคือสองตัวหนึ่งคือสองนะ แบบยับเลยแหละ รียับเลยแหละ รียับเลยนะ รียับเลย หมดร้อนแล้วก็จบ ประมาณนี้ ล็อกออน ล็อกเป้าล็อกเป้าหมุนหมุนหมุน เหมือนเดิมครับปุ๊บกดนี่ ตัว1 2 1 2เลย มา กดรัวๆอย่างนี้เลย แบบนี้มั่งบีบ ฮึบฮึบฮึบ ลองดูได้เท่าไหร่วะ รู้สึกว่าต้องถ้าดาวยิ่งแรงก็ยิ่งแรงนะ อยู่แล้วแหละเนี่ย มาผมนี่ก่อนนะก็แมว ผมนี่ แมวกดตัวลูกแมวนะ รัวยับเลย1 2 1 2 1 2หมดแล้วปั๊บปั๊บ ถ้าของเคนนี่รู้สึกว่า skill เดียวมัน skill 3หรือเปล่า จำไม่ได้ หมุนตัวถีบ ก็ไม่มีสถานะพิเศษนะติดพิษเลือดไหลพวกนี้ไม่มีนะเสียดาย แต่มันมีแบบ skill รัวนี่มา แต่มีหลอดตรงนี้นะใช้จนกว่าจะหมดนะ พอหมดปุ๊บก็เราก็กดอย่างอื่น มาพันกว่าแล้ว ก็มีใครมาตีกัน ดิวมันได้ของกากตรงไหน มันฝึกได้ดีนะฝึก เดี๋ยวเกาะแตกเกาะสร้างเกาะใหม่ รัว ถ้าของ skill นี่จะกด โจมตีปกติกดแช่ไว้นะกดย้ำไปเลยแล้วก็มันจะยิงพลังรัว lock on มา lock on lock on 15,000ไหม ใกล้แล้ว1,500 1,500แล้ว อยู่ถึงท้าย สตาร์ lock on ตั้งคอ ใช้ไม่ติดเลย <laughs> กดไปหลายครั้งมันไม่หมุนเตียงนี้1,600โอเคเลิศ <laughs> เลิศเอ้าที่หนึ่งเลยตีกันสองคนนี่ไม่เขาไม่เราก็ที่หนึ่งนี่แหละ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมก็ไปสุ่มนะเดี๋ยว6 วันเดี๋ยว เวลาทำคลิปไม่เหลืออีกสัก3 วันเดี๋ยว ล้างตู้เนี่ยตู้ริวอ่ะผมต้องล้างนะเพราะว่าผมจะทำคดีวันด้วยไง ผม รู้สึกว่าจะเป็นช่องละ40ใช่ไหม40 4 1 4 4 2 8 4 3 12 12คูณ900คูณ12ก็ได้ประมาณ 18,000 18,000เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ก็มาสุ่มนะคลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็ค่อยมาว่าอีกที อยากได้เคน3ดาวอ่ะ ครับก็ยังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะครับเพื่อกำลังใจช่องผมส่วนนี้ก็จะกลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย